คุณลูกค้าค่ะ วันนี้เรามาทำคลิปนะคะ ชุดเดรสนะคะตัวนี้เป็นงานที่เพิ่งเข้ามาใหม่เป็นร้านที่ แม่ค้าเคยแจ้งว่างานของเขาน่ะเป็นงานสวยแล้วก็รอบอกนะคะรอบอกตัวนี้อยู่42นิ้วนะ42นิ้วนะคะคุณลูกค้ามีด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะตัวที่ลิซซี่ใส่จะเป็นสีฟ้า นะคะสีฟ้าสีแดง นะคะสีกรมและสีเหลืองค่ะมีด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะลิซซี่จะใส่คือสีฟ้านะคะตัวที่แม่ค้าใส่คือสีเหลือง นะคะคุณลูกค้าแม่ค้าสูง151นิ้วค่ะคุณลูกค้าขาความยาวก็อยู่ นะคะช่วงนี้เลย นะตัวนี้รอบอก44นิ้วมีด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะคุณลูกค้าท่านไหนชอบสีไหน capture งานตัวนี้ก็ต้องบอกว่าของเขาเป็นงานสวยนะคะงานของร้านนี้ที่แม่ค้าเคยขายอยู่ในราคา300 บาทนะคะต้องยอมให้เขาค่ะเพราะว่างานเขาเย็บมาได้สวยจริงๆนะคะมีด้วยกันทั้งหมด4สีโอเคไหมคะคุณลูกค้า สีฟ้า สีแดง สีกรมและแม่ค้าใส่สีเหลือง ชายตัวนี้จะเป็นชายระบายนะคะคุณลูกค้าค่ะนี่เลย ชายของเขาจะเป็นชายระบายนะคะเป็นผ้าใส่สบายผ้าเนื้อนิ่มใส่สบายค่ะมีกระเป๋าทั้งซ้ายทั้งขวานะคะเป็นทรงเชิ้ตกระดุมทั้งแถว โอเคนะคะคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ capture มาได้เลยนะคะความยาวตัวนี้จะต้องมีถึงเกือบ40นิ้วอะค่ะนะคะหมายถึงความยาวโดยประมาณนะคะโดยประมาณอยู่ประมาณ40นิ้วเพราะว่าแม่ค้าใส่แล้วอยู่ประมาณแบบนี้ โอเคไหมคะเราไปดูกันแบบต่อไปนะคะราคานะคะคุณลูกค้าค่ะคือ300 บาทเราไปดูแบบต่อไปค่ะ เรามาดูแบบต่อไปกันนะคะตัวนี้เป็นลาย เดี๋ยว ลายหินกุหลาบหิน นะบางทีหลายๆเรียกหลายๆอย่างนะคะก็เบลอเหมือนกันนะคะตัวนี้เป็นกุหลาบหินนะคะนี่เลยรอบอกตัวนี้นะคะคุณลูกค้าขาเดี๋ยววัดให้นะ รอบอกตัวนี้มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะเห็นคุณลูกค้ายังตามอยู่อะค่ะแล้วก็พอดีเจอถามเขาว่าเขามีเติมไหม เขาบอกว่าเขามีเติมให้เรารอบนี้เป็นรอบสุดท้ายซึ่งมีมานะคะสีหนึ่งประมาณนะคะ3หรือ4ตัวสีจะไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะคะมีประมาณ 3-4 ตัวคุณลูกค้าท่านไหนต้องการรีบนะคะเป็นกุหลาบหินนะคะเป็นทรงคอกลมนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าขานี่เป็นไซส์นี้นะคะราคาตัวนี้ใช่ไหมคะจำไม่ผิดรู้สึกจะราคาอยู่300 บาทเพราะงานของเจ้านี้ต้นทุนของเขาจะมาสูงนิดนึงแต่เราต้องยอมให้เขาเพราะว่างานของเขาใส่ขึ้นมาแล้วเนี้ยบจริงๆอย่างที่เคยแจ้งคุณลูกค้าเห็นไหมคะว่าเขาจะตีเกล็ดด้านข้าง นะคะออกเพื่อความเด่นความเก๋ของตัวเสื้อของตัวแสกแล้วก็เป็นทรงโค้งเห็นไหมคะชายกระโปรงเขาอะค่ะเขาทำเป็นทรงโค้งเพื่อจะให้ดูเด่นดูเก๋เพิ่มมากขึ้นจะไม่ปล่อยชายตรงเหมือนโดยปกติโอเคไหมคะนี่ค่ะมีทั้งหมดนะคะอันนี้สีกรมตัวนี้สีอิฐ นะคะสีชมพูค่ะคุณลูกค้าสีกรมค่ะ นะคะตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลนะคะแม่ค้าชอบเรียกสีนี้ว่าน้ำตาลทองสีชมพูค่ะแล้วก็สีอิฐค่ะนะคะมีด้วยกันทั้งหมด4สีคุณลูกค้าท่านไหนชอบสีไหน capture มาได้เลยนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่ตามงานตัวนี้อยู่แล้วก็ยังไม่ได้ไปนะคะงานเขาสวยค่ะ ใส่ชิ้นเดียวอย่างที่เคยแจ้งนะคะไปได้เลยค่ะคุณลูกค้าไม่ต้องทำอะไรเยอะ นะคะสวมปุ๊บกางเกงขาสั้นนะคะใส่ด้านใน ออกได้เลยค่ะไม่ว่าจะเป็นช้อปปิ้งไม่ว่าจะเป็นกินข้าวหรือชิลๆนั่งจิบกาแฟก็ได้นะคะเราไปดูแบบต่อไปกันค่ะ มาค่ะคุณลูกค้าค่ะเรามาดูกันแบบต่อไป คุณลูกค้าจำแบบนี้ได้ไหมคะ รู้สึกว่าประมาณสัก 3-4 วันก่อนนะคะแม่ค้าลงคลิปไปแล้วได้ใส่งานตัวนี้นะคะใส่งานตัวนี้รีวิวค่ะแล้วก็มีคุณลูกค้าถาม มีไหมโอเคค่ะจัดให้แล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะตัวนี้นะนี่เลยนะคะนี่ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะส่วนด้านหน้าเป็นทรงนี้นะรุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด4สีนะคะมีสีเหลืองค่ะ สีชมพูนะคะคุณลูกค้าค่ะสีเหลืองสีชมพูนะคะตัวนี้ออกเป็นสีครีม นะคะนี่เลยค่ะสีครีมนะและสีสุดท้ายค่ะ สีเขียวค่ะ ถามว่าสีของเขาสีเหมือนสีพาสเทลอะคุณลูกค้าสวยทุกสีค่ะ นะ สวยทุกสีนะคะคุณลูกค้าค่ะมีเรามาดูแบบต่อไปกันนะคะตัวนี้คือตัวที่แม่ค้าใส่อยู่ นะคะ ตัวที่แม่ค้าใส่อยู่ ตัวนี้ราคา300นะคะลืมแจ้งไปราคา300 บาทนะคะรอบอกค่ะ วัดการผิดพลาดนะคะเขาแจ้งมา44นิ้วนะคะ เจ้านี้ไม่ค่อยน่าจะมีปัญหานะ โอเคค่ะ44ถึง45นิ้วเลยนะคะคุณลูกค้าขาวัดได้44ถึง45นิ้วเลยค่ะ นะคะ โอเค44ถึง45นิ้ว คุณลูกค้าท่านไหนสนใจรุ่นนี้ capture สอบถามมานะคะแล้วก็มาตัวนี้ค่ะตัวที่แม่ค้าใส่ตัวนี้เป็นไหมญี่ปุ่นค่ะคุณลูกค้าเป็นไหมญี่ปุ่นนะคะเป็นทรงเชิ้ตกระดุมทั้งแถวนะคะแล้วก็อย่างที่บอกนะคะเป็นคนชอบเซ็กซี่นิดๆเพราะฉะนั้นกระดุมตรงนี้แล้วแต่คุณลูกค้าถ้าคุณลูกค้าบางท่านนะคะอยากใส่จนติดอย่างนี้ก็ได้ นะคะแต่ถ้าบางท่านอยากให้ดูเซ็กซี่เปิดค่ะ จบโอเคไหมนี่นะคะแม่ค้าสูง151ค่ะความยาวนะคะจะอยู่ประมาณนี้ค่ะคุณลูกค้าขา ความยาวจะอยู่ประมาณที่คุณลูกค้าเห็นเลยนะคะจะเลยหัวเข่าลงมานิดหนึ่งนะคะเป็นประมาณนี้ความยาวนะนี่เลยค่ะคุณลูกค้าอันนี้ด้านหลังนะ ด้านหลังนะคะอันนี้ด้านหน้ามีด้วยกันทั้งหมด4สีค่ะ สีที่แม่ค้าใส่พื้นเขาจะเป็นสีกรมนะคะตัดด้วยสีน้ำตาลทองนะตัวนี้ค่ะพื้นสีเหลือง นะคะตัดด้วยสีเขียวค่ะโอเคไหมคะตัวนี้พื้นสีดำค่ะ นะคะตัดด้วย สีอะไรเนี่ย สีออกสีอิฐอะค่ะนะคะตัวนี้พื้นแดงค่ะ ตัดด้วยสีดำ นะคะคุณลูกค้าค่ะ นี่เป็นงานใส่สบายนะคะผ้าเบาค่ะผ้าเบาใส่สบายแล้วก็ใส่แล้วดูเย็นๆนะคะ คุณลูกค้าท่านไหนสนใจ capture ได้เลยนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่300 บาทค่ะเป็นงานของร้านที่แม่ค้าแจ้งว่างานของเขาทำได้สวยนะคะคุณลูกค้าค่ะโอเคค่ะเราไปดูแบบสุดท้ายกันนะคะว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะคุณลูกค้าขาไปค่ะ ตัวนี้เป็นแบบสุดท้ายในคลิปนี้ละค่ะ นะคะก็ยังเป็นทรงเชิ้ตอยู่ นะคะเพราะว่าจะเรียกว่าไงอะถอดง่ายดี แม่ค้าก็พูดซะนะมันเป็นทรงคอปกนะคะคุณลูกค้าแล้วก็เป็นกระดุมทั้งแถวค่ะนะคะมันจะทำให้เรา สะดวกในการเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะถ้าคุณลูกค้าท่านไหนบางทีแต่งผมนะคะไว้สวยๆเลยแล้วพอจะต้องสวมหัวเนี่ยมันก็เป็นปัญหาถูกไหมคะมาเรามาดูกันค่ะคุณลูกค้าค่ะรุ่นนี้เนี่ยลายผ้าก็สวยอะ ลายเขาสวยมากเลยอ่ะคุณลูกค้านะคะรอบอกตัวนี้44นิ้วนะแม่ค้าคาดว่า44นิ้วสักครู่นะคะ44นิ้วไหมเอ่ยคิดว่าน่าจะใช่ โอ้ตัวนี้46นิ้วเลยค่ะคุณลูกค้าขา ตัวนี้46นิ้วนะ มีด้วยกันทั้งหมด4สีเป็นลายผ้าแบบนี้เลยนะคะด้านหลังจะเป็นทรงนี้ เป็นผ้าเบาใส่สบายใส่แล้วไม่ร้อนนะคะมีกระเป๋าทั้งซ้ายและขวาสำหรับงานของร้านนี้ต้นทุนของเขาค่อนข้างที่จะมาสูงนิดนึงค่ะนะคะตัวนี้ราคาอยู่ที่300 บาทนะคะมีด้วยกันทั้งหมด4สีค่ะ สีดำนะคะคุณลูกค้าขาสีชมพูค่ะ และสีสุดท้ายเหลืองค่ะตัวที่แม่ค้าใส่จะเป็นเขียว นะคะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะคุณลูกค้าขา4สีคุณลูกค้าท่านไหนชอบสีไหน capture สอบถามมาได้เลยนะคะนี่เลยค่ะคุณลูกค้า นะเป็นงานตัวนี้ค่ะลายผ้าของเขาดูแล้วกิ๊บเก๋อะนะคะลายผ้าตัวนี้ไม่ค่อยมีออกมาสักเท่าไหร่นานๆถึงจะเจอลายผ้าแบบนี้ส่วนมากจะเป็นลายดอกนะคะเป็นลาย dot ก็หมายถึงเป็นลายจุดอะค่ะนะคะหรือเป็นลายกราฟิกนะคะส่วนมากเราจะเจอกันแบบนั้นแต่เป็นลายอักษรแบบนี้ไม่ค่อยเจอนะคะคุณลูกค้าท่านไหนสนใจ capture มาได้เลยนะคะเป็นงานใส่สบายตัวนี้รอบอกอย่างที่แจ้งเมื่อสักครู่นะคะคุณลูกค้าค่ะ46 นิ้วโอเคไหมนะคะ แจ้งได้เลยค่ะรุ่นไหนตัวไหน capture สอบถามมาได้เลยนะคะโอเคคลิปนี้ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะคะคุณลูกค้าค่ะอย่าลืมนะคะจะมี ช่องตอนนี้จะเป็น YouTube ช่องใหม่นะคะที่พี่จอยทำขึ้นนั่นคือ Closet by Joy นะคะเป็นช่องที่ทำสำหรับไซส์เล็ก 38 40 42 ประมาณนี้โดยที่มีน้องเนทเป็นคนนะคะ เป็นไม้แขวนค่ะเพื่อจะนำเสนอเสื้อผ้าเก๋ๆเสื้อผ้าสวยๆเอาไว้นำเสนอคุณลูกค้านะคะยังไงก็ฝากติดตามช่องทางนะคะYouTube ช่อง Closet by Joy ด้วยนะคะรวมถึง Line แอดนะคะก็จะเป็น Closet by Joy เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะให้พี่จอยเขา add link วางไว้ด้านล่างเพื่อให้คุณลูกค้ากดคลิกเข้าไป สามารถลิงก์เข้าไปสู่ LINE นั้นได้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ แล้วก็ช่องทางติดต่อสำหรับของแม่ค้าก็คือ Natthaya Ca YouTube นะคะอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเอาไว้นะคะเบอร์ติดต่อค่ะ 0922885228 0922885116 นะคะ Line แอดกลมๆข้างหน้า enjoyshop.byjoy ค่ะ IG ก็เป็น enjoyshop By joy ส่วนหน้าเพจ Facebook คือ enjoyshop by joy นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ เมื่อสักครู่ฝนตก ยังไงก็ take care ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ และเรามาเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ